อย่าเข้าใจผิดดื่มเบียร์เพื่อรักษาโรคนะคะ ถึงแม้จะเคยบอกว่า hops ในเบียร์มีประโยชน์ แต่จริงๆ แล้วคนที่มีโรคประจำตัว แปด โรคต่อไปนี้ ดื่มไม่ได้อย่างเด็ดขาดเลยค่ะ หนึ่ง. โรคเบาหวาน ส่งผลให้เกิดภาวะตับอ่อนอักเสบ หรือว่าโรคตับแข็งได้ เพราะว่าตับอ่อนทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ย่อยอาหาร แล้วก็ฮอร์โมนอินซูลิน ถ้าตับอ่อนสร้างอินซูลินไม่ได้ หรือว่าสร้างได้น้อย น้ำตาลในเลือดก็จะสูงกว่าปกติ อันนี้เบาหวานก็จะกำเริบได้นะคะ สอง. โรคความดันโลหิตสูง เพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนมากขึ้น ทำให้ร่างกายสะสมน้ำแล้วก็โซเดียมมากกว่าปกติ ทำให้ความดันโลหิตสูง เพราะฉะนั้นก็จะทำให้โรคกำเริบค่ะ สาม. โรคตับ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะจะทำให้ตับอักเสบ ตับแข็ง แล้วก็นำไปสู่มะเร็งตับได้ สี่. โรคหัวใจ เพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์ที่เยอะเกินไป จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง ไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง ส่งผลต่อโรคหัวใจได้ เกิดภาวะหัวใจวาย กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง หัวใจเต้นผิดจังหวะ ส่งผลต่อการเสียชีวิตได้เลยค่ะ ห้า. โรคซึมเศร้า การดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับการทานยาต้านเศร้า ระดับของแอลกอฮอล์จะสูงมากกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการใจสั่น เวียนศีรษะ มึนงงได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือแอลกอฮอล์จะไปเหนี่ยวนำให้ยาต้านเศร้าออกฤทธิ์ได้น้อยลง หรือที่เราเรียกว่ายาตีกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาโรคซึมเศร้าก็อาจจะทำให้มีประสิทธิภาพที่ไม่ดีได้ค่ะ หก. โรคกระเพาะอาหาร อย่างที่ออยเคยบอกนะคะว่าการดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้การหลั่งกรดแกสตริก แล้วก็แพนครีเอติกมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอยู่แล้ว เยื่อบุกระเพาะอาหารหรือทางเดินอาหารเนี่ยจะถูกทำลายโดยแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ อาจจะเกิดการอักเสบมีเลือดออกในทางเดินอาหาร หรือว่าเป็นโรคกระเพาะเรื้อรัง อันนี้ก็อันตรายนะคะ เจ็ด. โรคมะเร็ง สารอะเซตัลดีไฮด์จากการดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้ลำดับของ DNAe มีความผิดปกติ เพราะฉะนั้นก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดเป็นเซลล์มะเร็งขึ้นได้ มีการศึกษาพบว่าผู้หญิงที่ดื่มแอลกอฮอล์สาม drink ต่อสัปดาห์ หรือเทียบเท่ากับเบียร์ สิบสอง ออนซ์ มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับคนที่ไม่ได้ดื่ม และการดื่มที่มากขึ้นทุกๆ สิบ กรัม ก็จะทำให้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ แปด. โรคโลหิตจาง ถึงแม้ว่าฮอปจะมีวิตามิน บี สิบสอง เยอะ แต่การดื่มแอลกอฮอล์มันลดการดูดซึมทั้งธาตุเหล็ก กรดโฟลิก แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เลยนะคะ ซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้มีความจำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดแดง ดังนั้นถ้าเราสร้างเม็ดเลือดแดงได้ไม่ดีอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย ตับและสมองทำงานผิดปกติ และอีกงานวิจัยเขาก็บอกว่าการดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆ มีผลเกี่ยวกับการยับยั้งการสร้างเม็ดเลือดแดง หรือว่าทำให้โครงสร้างของเม็ดเลือดแดงผิดปกติได้ด้วยนะคะ สรุปก็คือควรจะอยู่ในทางสายกลาง และของบางอย่างก็อาจจะไม่เหมาะกับเราด้วยค่ะ ขนาดคนที่สุขภาพดีเผลอดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะ ยังมีผลเสียกับร่างกายเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นนับภาษาอะไรกับคนที่มีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ เราเน้นการทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ให้หลากหลาย เน้นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ผักผลไม้ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารพวกที่แปรรูป พวกปิ้งย่างต่างๆ ลดอาหารที่มีรสเค็มจัดหรือว่าหวานจัด รวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย สามสิบ นาที สัปดาห์ละ สาม วัน เท่านี้สุขภาพร่างกายของเราก็แข็งแรงสมบูรณ์แล้วค่ะ ใครที่มีโรคประจำตัวแล้วคิดว่าจะดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยค่ะ